Are you ready? Ready Stand by. เฮ้ย u f i n i s, <Hey>. <S h a l o r t Show Clear, If Clear Slide, Hammer, Auto. จะเริ่ม Transition เร็วๆอ่ะดิ ไปไปไป้าต่อไปแก้วอัลโลเดนโชเคียร์เคียร์สไรด์พีเกอร์โพสเตอร์ชูเตอร์ ready ready ตันี่ทันที่ชั้นสวยมากสวยมากทันที่ชั้นเร็วเโอเคสวยอัลโลดันโชว์เคลียร์นี่มันต้องใช้เอวหน่อย โอเคสิบสองนมโคตรเร็วเลยแ๋ยวชุดอะไรอยดาวแสนอปบิดเป้าเด้เยมากดูศูนย์โอเคอัลโลดินโชว์เกีย์เพียสไทิเกอร์โฮสเตอร์